สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุขุสุขคนค่ะ
ลง
มื้อนี้สิพามา ชม
ครับพี่น้องช่วงนี้
ทอดต้นหรือว่าทอดเทียนเป็นประเพณี
พี่น้องเราก็กำลังเดินทางมาทยอยกันมาเต็ม
ทางอีสานเนาะค่ะเนาะ เชิญเราชมเลยค่ะ
ที่
บรรยากาศสิเป็นจังไดรับชมนำกันเด้อจ้าเด้
ลาน วัดบ้านพระนาสวรรค์นะครับ
อ มาจ้านี่คือบรรยากาศโรงทานเนาะค่ะเนาะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านก็แล้วกันที่เดินทางมาวันนี้
เป็นโรงทาน
นางลำนี่สิลำตอนไหนน้อ
โรงทานกับมีหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ
จักหน่อยก็บอก เอาลำโลดเอาคืออะไรสั่น เอาแต่ละบ้านบอก แต่ละบ้านลำคนละครั้งบอกว่าจะไง
ปลาเนาะจ้ะเนาะ ปลาจ้าเป็นปลาเผา
เอาหาพี่น้องครับท่านหน่อย
ค่ะไปเบิ่งน้ำพุ่นเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ
10 โมงบอกโอ้ เพิ่นมีกำหนดการอยู่10 โมง ครับพี่น้องครับก็ขอแจ้งกำหนดการสักนิดนะครับหลังจากที่
ทางนี้เป็นไอติมกับน้ำค่ะ
พี่น้อง
แจกไอติมนะคะ
พอเพื่อนให้หามาเรียบร้อย ก็ที่ประกาศครับ
พ่อจะเอาอะไรเอาไป
คณะกรรมการเราจะพอไหมที่โต๊ะโต๊ะตั้
เดี๋ยวมาหาเด้อไปหาไปตั้งไหนกันเด้อ
งต้นของผมดูแล้วคงจะไม่พอ
นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แล้วค่ะเนาะ
ยังมาไม่ถึงครึ่งเลย
อันนี้ก็นั่งร่ำเตรียมที่ร่ำนะคะเนาะใส่ชุดเหลืองนี่ค่ะเสื้อเหลืองนี่เป็นนั่งร่ำจ้ะ เป็นหน่อยยังเบิ่งนั่งร่ำเนาะค่ะเนาะ ต้นกันนะคะอันนี้เป็นต้นกันต้นเทียนเนาะค่ะเนาะ ต้นเทียนนี่บ่แม่นเทียนเด้อค่ะเป็นเงินเป็นต้นเงินจ้ะ ค่ะสวยมากเลย อันนี้บ้านเขาถึงมาตั้งเรียงกันนะคะเนาะ ให้เป็นต้นเงิน นี่แหละคือคนมาถอดเทียนเนาะค่ะเนาะ ถอดเทียนถอดต้นเงินจ้ะ ที่วัดพระนาสวรรค์ค่ะ วัดพระนาสวรรค์
รถกระบะ ที่จอดอยู่ด้านหน้าวัดเนื้อกระบะโตโยต้าสีบอลเงินทะเบียน 5482กรุณาขยับรถเข้ามาจอดในศาลาไอ้เข้ามาจอดในลานวัดก็ได้เด้อ
ค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนบัดยา
โทรศัพท์ผู้ใหญ่บ้านมาเนาะนี่เนาะ
ไพลีพาเพลินก็จับ
อันผู้ใหญ่บ้านโทรศัพท์เจ้าสีหยังมาเบิ่งเด้อ มาถ้าเป็นของเจ้านี่500ก็นี่นะอามาเด้อ
บาทต้นทอง
เจ้าเราประกาศไปมื้อเช้าเนี่ยผู้ใดพ่อ500มัน
แล้วก็ต้นเงินเข้ามานะคะเนาะ คนจะถวายเป็นมาถวายเหมือนกัน ร่วมกัน
คือกัน อันผู้ใดโทรศัพท์ผู้ใดเหี่ยแม่นบ่ บ่แม่นโทรศัพท์ผู้ใดเหี่ยเด้อ
คลิปนี้เป็นหัวข่าวคุณบางสำหรับคุณค่ะ อย่าลืม
อ๋อ เมื่อของเล็กน้อย
กด subscribe ให้ไพลีพาเพลินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ
ใส่ โทรศัพท์ของใครตกหล่นหรือลืมวางไว้